ผมอยากพาคุณมาดูโครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูที่คิดมาแล้วเพื่อคุณตามคอนเซปต์ที่ว่า Infinite Living for All ครับสรินราชพฤกษ์สาย1โครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูจาก Singha Estate ที่มีความเรียบง่าย โมเดิร์น เท่ แล้วก็อบอุ่น จากแนวคิด Craft to Last ที่ทุกองค์ประกอบให้คุณค่าความสวยงาม ทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษา ตอบโจทย์ครอบครัวทุกขนาด บนเนื้อที่ 45 ไร่ มีทั้งหมด 89 ยูนิตเท่านั้นครับ ตัวโครงการติดอยู่กับถนนใหญ่พุทธมณฑลสาย1เชื่อมต่อไปยังถนนสายสำคัญมากมาย เช่น ถนนราชพฤกษ์ ถนนบรมราชชนนี ถนนเพชรเกษม ถนนตัดใหม่ อย่างถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 เพียงแค่ 15 นาที ก็ถึงทางพิเศษประจิมรัถยาแล้วล่ะครับ ห้างสรรพสินค้าก็มีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง The Mall บางแค The Paseo Park กาญจนา เราก็จะมีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ สถานที่ท่องเที่ยว สถานศึกษาชั้นนำก็มีหลายแห่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรี หรือว่าจะเป็น SISB ครับ โรงพยาบาลก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงพยาบาลพญาไท 3 และโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณครับ บ้านที่ผมอยากพาคุณมาดูคือ Resident 2 เป็นบ้านขนาดกลางของโครงการ ขนาดที่ดินเริ่มต้น 130 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 524 ตารางเมตรครับ 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 2 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว 2 ห้องแม่บ้าน และที่จอดรถแบบ 4+4 คันครับ มาดูไฮไลท์ของโครงการสรินราชพฤกษ์สาย1กันนะครับ ที่นี่จะมีบ้านตัวอย่างเนี่ย3แบบด้วยกัน ซึ่งถูกออกแบบมาตามแรงบันดาลใจของ Modern Tropical Refinement เข้ามาภายในบ้านนะครับ ส่วนแรกจะเป็นโซนของการรับแขกครับนี่จะเป็น Grand Living Room ได้ double volume สูง 6.8 เมตรเลยนะครับทำให้เราได้รับแสงธรรมชาติชั้น 2 แล้วก็ชั้น 1 เข้ามาเต็มๆตรงนี้ก็โปร่งมากเลยนะครับ อาจจะเปลี่ยนให้กลายเป็น tea room มานั่งจิบชาเช้าๆ กินกาแฟเช้าเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับ หรือว่าคุณจะกั้นตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นห้องหนึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยแหละครับ เชื่อมต่อมานะครับจากบริเวณห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้จะเป็น Open Plan ด้วย เชื่อมต่อตั้งแต่ Living Area Dining Area แล้วก็ Pantry นะครับ เราจะเห็นนะว่าพอมี Space ใหญ่แบบนี้เราจัดฟังก์ชันได้ยืดหยุ่นมากครับ จุดนี้เองโครงการเนี่ยตั้งใจทำให้เป็น a space created for multi generation ครับ เพราะฉะนั้นก็ตามชื่อเลยคือต้องการให้ครอบครัวเนี่ยหลาย ๆ generation สามารถใช้เวลาอยู่ร่วมกันบริเวณนี้กันได้ เพราะฉะนั้นนอกจากพื้นที่ที่ใหญ่ตรงนี้แล้วนะครับ ด้านนอกเองเนี่ยก็ยังมีบริเวณของสวนด้วยนะ เราจะวางเป็นโต๊ะจะวางเก้าอี้มานั่งวันสบายๆ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยก็ทำได้ครับ เดินถัดเข้ามานะครับจะพบกับห้องครัวถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่แยกสัดส่วนอย่างชัดเจนครับ โครงการทำเคาน์เตอร์ครัว hob hood ดูดควันไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บริเวณส่วนด้านหลังของบ้านก็จะเป็นลานซักล้าง และที่ติดกันก็จะเป็นห้องนอนของแม่บ้าน 2 ห้องนอนพร้อมห้องน้ำครับ ชั้นหนึ่งยังมีห้องอเนกประสงค์สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลายครับ ออกแบบให้รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กด้วย เช่น พื้นที่กว้างขวางรองรับการใช้วีลแชร์ พื้นที่ไม่มีสเต็ปปูด้วย absorption floor ที่ช่วยผ่อนแรงกระแทก รวมถึงห้องน้ำเป็นแบบประตูบานสไลด์ แล้วก็มีที่นั่งอาบน้ำด้วยแหละครับ นอกจากนี้ยังเดินสู่สวนส่วนตัวได้ด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสมาชิกภายในบ้านครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ชั้น 2 ครับ ชั้น 2 จะมี 4 ห้องนอนด้วยกันครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งของบ้าน ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Master Bedroom อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องนอน 3 ห้องนอนรองที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยแหละครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเลยก็คือ private family area อีกหนึ่งจุดบริเวณนี้ เพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่าง 3 ห้องนอนรอง แล้วก็ห้อง Master Bedroom แล้วก็เชื่อมต่อไปยังบริเวณของระเบียงหน้าบ้านด้วยแหละครับ เริ่มต้นจากห้อง Master Bedroom ออกแบบมาตามหลักฮวงจุ้ย โดยให้ตำแหน่งของห้องประธานตั้งอยู่หลังบ้าน ภายในห้องนอนก็มีขนาดกว้างขวาง วางเตียงขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีชุดโซฟา มุมอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้อีกด้วยแหละครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือ Walk-in Closet โครงการทำให้ดูเป็นแบบ Built-in Wardrobe ให้คุณใช้พื้นที่ได้ทุกจุดอย่างคุ้มค่า รับรองเลยว่าสายแฟชั่นเสื้อผ้าเยอะคุณต้องชอบอย่างแน่นอน ส่วนของห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยแล้ว มีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her พร้อมสุขภัณฑ์จากโตโต้ อีกทั้งโครงการยังได้ติดตั้งอ่างอาบน้ำยี่ห้อแคชมาด้วย พร้อม shower ที่กั้นกระจกมาให้แบบนี้ไปเลยครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอนครับ ซึ่งก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องด้วย นอกจากนั้นพื้นที่ double volume ชั้น 2 ตรงนี้ทางโครงการทำโครงสร้างมารองรับการต่อเติมเป็นอีกหนึ่งห้องได้ในอนาคตครับ ไปดูบ้านอีก 2 แบบของที่นี่กันดีกว่าครับ บ้านหลังใหญ่สุดมีชื่อว่า Residence 1 พื้นที่ 158 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 626 ตารางเมตร แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Residence 3 พื้นที่ 110 ตารางวา 440 ตารางเมตร ขนาดพื้นที่ก็เล็กลงมานิดนึงครับ แต่ว่าภายในบ้านก็มีจำนวนห้อง แล้วก็ฟังก์ชันที่แทบไม่ต่างกันเลย สะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตครับ ซึ่งในเฟสที่กำลังเปิดขายอยู่นี้ก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่หลังแล้วครับ บ้านทุกหลังของโครงการที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ถูกออกแบบมาภายใต้แนวคิด Sustainability and Well-being บ้านพร้อมนวัตกรรมสุขภาพ ตัวบ้านติดตั้งระบบ S Air System หมุนเวียนอากาศภายในตัวบ้าน มี Active Airflow มีการติดตั้ง Emergency Light System รองรับการติดตั้ง EV Charger ขนาด 22 กิโลวัตต์ อีกทั้งบ้านทุกหลังยังติดตั้ง Solar Roof 5 กิโลวัตต์มาให้พร้อมแล้วด้วย นอกจากนี้โครงการยังคำนึงถึงการรักษาความปลอดภัยเป็นหลักด้วยแหละครับ ด้วยระบบ RFID Technology เจ้าหน้าที่ตรวจตรารอบโครงการตลอด 24 ชั่วโมง มี CCTV รอบโครงการ ที่หน้าบ้านทุกหลังก็ยังมีการติดตั้ง Smart Outdoor Camera เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าบ้านของคุณอีกด้วยแหละครับ มาที่ไฮไลท์ของโครงการกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือส่วนกลางที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีความร่มรื่นมากๆเลยแหละครับ เราเห็นตั้งแต่จุดแรกที่เข้ามาถึงโครงการกันเลยนะครับ เป็นประติมากรรมขนาดใหญ่เลยที่เป็นการบ่งบอกตัวตนของโครงการนะครับ เราเรียกว่า Infinity Sculpture นั่นเองครับ อีกหนึ่งจุดก็คือเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นพื้นที่ต้อนรับแขกบริเวณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ใหญ่อลังการมากเลยนะครับเวลาที่แขกมานะครับต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถต้อนรับได้อย่างไม่อายใครเลยนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นว่าเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ของสระว่ายน้ำแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวเนี่ยรายล้อมด้วยเลยครับสระว่ายน้ำนี้คุณสามารถว่ายได้อย่างจริงจังเลยนะครับเพราะว่ามีความยาวเนี่ยเป็น half Olympic แล้วก็แบ่งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่รวมถึงเราก็มีเก้าอี้บริเวณข้างๆสระด้วยนะครับเวลาที่ลูกๆมาเล่นน้ำเนาะเราก็ไปนั่งรอบริเวณนั้นกันได้เลยนะครับภายในคลับเฮาส์ยังมี Biz Lounge ครับห้องประชุมส่วนตัวออกแบบมาให้ลูกบ้าน จองใช้งานแบบส่วนตัวเพื่อนัดประชุม หรือทำงานที่ต้องการความ private ครับ มาที่ฟิตเนสครับ เป็น S Gym หรือว่าฟิตเนสที่มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ออกกำลังกายจาก Technogym ไว้อย่างครบครัน มีทั้ง weight training แล้วก็โซนของ cardio ส่วนกลางยังไม่หมดนะครับ ทางโครงการยังมี Communal Park พื้นที่สวนขนาดใหญ่คอยให้ความร่มรื่น แล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวที่มีครบครันเลย ทั้งพื้นที่นั่งพักผ่อนชิลๆ Children's Playground พื้นที่เสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆ มี Pet Potty ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยง Jogging Path ครับ ทางวิ่งออกกำลังกายสำหรับคนที่ต้องการวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ แล้วก็รับแสงธรรมชาติไปด้วย และนี่โครงการที่ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าคุณจะชอบเช่นเดียวกันครับกับโครงการสรินราชพฤกษ์สาย1ครับ ที่ก็ถามว่าผมชอบอะไรกันบ้างนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ location ที่ติดกับถนนใหญ่ครับ เรื่องของรูปแบบของบ้านที่สวยงามมากๆ รวมถึงฟังก์ชันที่จัดได้ตามความต้องการของคุณเลยที่สำคัญ เรื่องของฮวงจุ้ยถูกหลักกันด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูโครงการสรินราชพฤกษ์สาย1กันได้แล้วนะครับติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยครับ